สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเมกะบางนากัน
เมกะบางนาค่ะ
มาหาเจ้าหญิงของพี่
โอ้ย
วันหยุดวันนี้มา
ตลอด
test drive เหรอคะมาทำอะไรเอ่ย
วันนี้มา test drive ค่ะสำหรับคนที่แบบว่าชอบรถ
ค่ะ
eco car อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถแวะมาดูได้
ใช่ซึ่งเราก็เป็นพรีเซนเตอร์อยู่
ค่ะ ของ Mitsubishi Attrage ค่ะ
ค่ะแต่วันนี้ชอบทรงผมอ่ะ
น่ารักกุ๊กกิ๊กมาก
ดูเป็นตาขาบอ่ะ เอาเข้าเรื่องรถก่อนเป็นไงบ้างคะได้เป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันได้ถึง
ค่ะ
22 กิโลเมตรต่อลิตรเลย แล้วก็ ช่วยลดโลกร้อนด้วยนะคะ แล้วก็รถก็ค่อนข้างที่จะไม่เล็กจนเกินไป แล้วก็สามารถที่จะใส่ของได้เยอะเหมือนกัน
ลดโลกร้อนแต่ไม่ลดความสวยคนขับเนาะ
ด้วย ค่ะ
ชมชม
ตลอด
อาจจะมาถามเรื่องพรีเซนเตอร์งานนี้แหละค่ะเขาบอกมีข่าวนะคะว่าจริงๆแล้วเป็นพี่ใหม่ดาวิกาตั้งแต่เท้าความกันไปแล้วแบบตัวเองมาเสียบแทนรู้สึกไงบ้างคะจริงเท็จยังไงอะไรเงี้ยทราบไหมเอ่ย
ค่ะ ไม่รู้จริงๆค่ะว่าพี่อาสาผู้จัดการหนูเขาคุยยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ก็เวลามีโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีให้ลูกค้าเลือกเยอะเหมือนกันเพราะเราไม่ได้เป็นนักแสดงคนเดียวมันก็มีช่อง7 ช่อง 3 อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแต่ว่า
มีช้อยอะไรเงี้ยค่ะ
ลูกค้าเขาจะชอบแบบไหนมากกว่า
ค่ะแต่ท้ายสุดก็เป็นคิมเบอรี่
ก็เป็นคิมแล้ว
ค่ะตอนนี้เป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์ไหมคะมันเห็นโปสเตอร์ช่วงนี้จะเยอะนิดนึง
โอ้ยยังค่ะยังค่ะอีกเยอะเลยค่ะ <laughs> ยังไม่ครบ
พูดถึงกวนล่มบ้างค่ะชื่ออะไรนะคะล่ม
ค่ะ กรุ๊ปล่มค่ะ
กรุ๊ปล่ม
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
ทราบว่าคิมมี่เป็นคนล่มเหรอคะ ใครล่ม
จริงๆแล้วคือ ใช่ค่ะคิมล่มเองค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
ก็คิมก็ไม่แน่ใจว่าแบบทุกคนเขาจะไปกันจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
คือทุกคนน่ะยุ่งกันนะเนาะ
ใช่ทุกคนก็ยุ่งเราก็เลยจะแบบว่า
ค่ะ
วันนี้คิมขอไม่ไปเลยละกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะหายหัวไป
ค่ะเราก็เลยเป็นความผิดเราไป
ทุกคนก็จะเรียกคิมว่าล่มแต่จริงๆไม่หรอกจริงยาย่าตัวล่มเลย
ค่ะ แต่วันนี้เขาไปทำบุญอยู่นี่ทอดกฐิน
อ๋อ โอ้ย
จะเจอกันอีกตอนไหนกันเนี่ย
ก็จริงๆแล้ววันนี้จะไปทำบุญด้วยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ไปแต่ว่าก็ฝากเงินทำบุญไปแล้ว
ค่ะก็เรียกว่าเป็นเพื่อนกันไป
ใช่ค่ะ
ค่ะตอนนี้โสดแล้ว
โสดสนิทเลยค่ะ
ค่ะมองรักต่อไปไงบ้างคะ
ตอนนี้คือ อีกทำงานแล้วก็เรียนแบบเต็มที่ดีกว่าตอนนี้
งาน
happy แบบนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดพี่หมากเขาไปร่วมงานกับคิมเหมือนกัน <laughs> หลายคนเลยแซวแต่เฮีย
อ๋อ คิมแตฮี
คิมมี่คิมเบรี
เห็นส่งรูปมาอวดอยู่ ก็มีแซว
ค่ะวันหลังเดี๋ยวเราไปเป็นหนุ่มเกาหลีบ้างเนาะ
ๆสาธุค่ะ ขอให้เจอ
หลายคนเลยแซวแบบเอ้ยมันคิมตลอดเวลามา
ไม่โอ้ยก็เกาหลีไปนะแต่หน้าเราไม่เกาหลีนะคะ
หน้าเราเป็นลูกครึ่งมากกว่าค่ะพูดถึงแฟนคลับ
ใช่ค่ะ
MK หน่อยค่ะ
ค่ะก็สำหรับแฟนคลับ MK ก็อย่าเพิ่งหายไปไหนเนาะตอนนี้คือก็มี ข่าวอะไรเยอะแยะไปหมดเลยทั้งคู่เลยค่ะก็ถือว่าคิมสบายดีค่ะ ไม่ต้องห่วงคิมนะคะ ตอนนี้คิมโสดแล้วก็ทำงานอย่างเดียวพร้อมลุยงานให้แฟนคลับ MK ให้แฟนคลับของ Kimberley เนี่ยได้ชมกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ
วันนี้ก็จะมาตามเทสได้กันด้วย
ใช่ค่ะก็
ผมสวยจะแอบถ่าย
พี่โกค่ะทำผมให้
ขอบคุณ
ค่ะดี